หาปลาเหรอฮะ อ๋อ <laughs> อุ้ย งูสเน็ก
ไหม เอาอะไรไหมคะ
ซื้อมะม่วงมาแล้วอ่ะป้า
โอ้อยากได้อีกอะลูก
เอ้ยโอ้
แบบนางงาม
<laughs>
ป่าคลองธรรมชาติ
ดูห้องเราอยู่นู่น ดูทางเข้ามาแคบมากเลย <laughs> นี่เราจะมากินกาแฟนะครับเลยจากโรงแรมเรามานิดนึง เฮ้ย เดี๋ยวหล่นนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวราชบุรีกันนะครับ
ค่ะ ขับรถ4 ชั่วโมง
ตอนนี้เรากำลังจะออกจากกรุงเทพนะครับออกจากบ้านเราจะใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ4 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนผึ้งเลยครับ นี่สมาชิกอีกหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาถึง ราชบุรีแล้วนะครับตอนนี้อยู่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปล่องเรือก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเดินดูข้างบนนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับก็นักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เรือนี้เราเช่าลำละ800นะครับอันนี้800นะพี่ อันนี้800
คนไทยนะ
อ๋อ แต่ถ้าเป็นเรือพายลำเล็กนี่ก็เท่าไหร่นะ500นะครับ ดีใจไหมจะได้ไปร่องเรือ
ดีใจมากเลย อันนี้คือ
<laughs>
ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ดำเนินสะดวกถ้าไม่สะดวกก็ไม่ต้องมา
ก็คือ
เอาตามสะดวก
เอาตามสะดวกนะครับ สองฝั่งก็จะมีของขายเต็มเลยนะครับเห็นไหม นี่แหละฮะ Amazing Thailand หาปลาเหรอฮะ อ๋อ <laughs> เป็นวันธรรมดาคนก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับก็กำลังดี เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะมาก็มาวันธรรมดาดีกว่า อุ้ย งูสเน็ก ดู Mango อ๋อ อ่ะได้ได้อ่ะผมซื้อช่วยเท่าไหร่ครับป้า
เก็บไว้ขายพรุ่งนี้บ้างค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ฮัลโหล Where are you from? Woo.
โอเคไหม เอาอะไรไหมคะ
ซื้อมะม่วงมาแล้วอ่ะป้า
โอ้ อยากได้อีกอะลูกยายมีไอ้นี่ไง
อะไรอ่ะ
ช่วยยายหน่อยแล้วลูกอะฝรั่งไหมลูกจ๋า ฝรั่งอร่อยนะเอาอะไรอะ
เอาที่ได้ใส่
เอาฝรั่งก็ได้ครับ
เอาดีเจพี่บุ๋มนะ
ไหนโอเค โอ้ ชุมชน
ใจเย็นๆกันนะมันจะมีอีกหลายเจ้า ได้อยู่เว้ยอันนี้เฮ้ย แบบนางงามสุด
<laughs> Hi.
อุดหนุนเรือแล้วยังจะอุดหนุน เรือของ
<laughs>
ฝรั่งฝรั่งมอง
ชด อ่าอเล็กชด
จอ
เออ
สด
นี่เรามาอุดหนุนการท่องเที่ยวไทยนะครับ เบียร์ขวดละ100นี่นะครับ เรือเขาพาให้เรามาจอดตรงนี้นะครับ ก็เลยมาช้อปปิ้ง ของขายเยอะมาก อันนี้โคมไฟ
อันนี้คืออะไร
อ๋อนี่เขาขายน้ำตาลสด
วิตามินดีนะเชนมันนี่
เล็กลองชิมดูดิ
น้ำตาลชิมได้นะคะ
น้ำตาลสด
เอาได้เลยดีค่ะ ชิมฟรีจ้ะหมดแล้วส่งแก้วเติมได้ค่ะ
อ๋อ
วิตามินดีนะเชนมันนี่
เรือก็มารับเราแล้ว อันนี้เราก็ มาชม ที่ขายของตามตลาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะออกไปรอบนอกนะฮะ จะไปดูกันว่าวิวจะสวยขนาดไหนนะครับ
จริงเลยลูกพี่
Let's go.
เขาไปไหนกันอ่ะ
ให้อาหารปลานะครับ
นี่ก็วิ่งไปหน่อยเดี๋ยวก็วัด
อู้ ระวังไกลๆหน่อยเถอะกระเด็น
คลองดำเนิน
คลองดำเนินนะครับปลาเยอะมากเลยอ่ะ
ปลาเลี้ยง
ปลาเลี้ยงเหรอ
ป่าคลองธรรมชาติ
อ๋อปลาธรรมชาติ
มาอยู่กับหน้าบ้านก็ได้ใช่ปะ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะวนกลับไปที่ตลาด เหมือนเดิมนะครับ ไปแล้วครับ โอ้ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ตลาดน้ำสะดวก
ตลาดเงียบมากเลยค่ะมาเที่ยว
ตอนนี้อาจจะไม่ใช่หน้าท่องเที่ยวของชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมแต่ว่าตลาดนี้ก็ถูกปรับปรุงมาแล้วเยอะแยะมากมายแล้วก็ดูสะอาดสะอ้าน คลองก็ดูสะอาดผักตบไม่มี ชาวบ้านดูแลกันดีมากให้ความร่วมมือกัน
ครับ เชิญชวนนักท่องเที่ยวไทย
เนี่ยเขาพูดไปแล้ว
มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ สะอาดสะอ้างนะฮะ นี่เรามาพร้อมเจ้าบึกคันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็นั่งเรือตลาดน้ำดำเนินสะดวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ร้อนมากเลยอะ ไอตอนอยู่บนเรือไม่ร้อน แต่พอลงจากเรือเท่านั้นแหละร้อนเลย เดี๋ยวเราจะไปสวนผึ้ง ราชบุรีต่อนะครับ ไปเจอกัน สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะครับ The Location นะครับ เราจะไปรีวิวห้องให้ดูนะครับว่า
ขึ้นได้ไหมเปียก
จะสวยขนาดไหนนะครับ ไปเจอกันที่ห้องครับ ไป
แน่นอนราคาถูก
โอ้โอ้
อยู่นะ
มันเดินขึ้นไปห้อง
กุญแจอยู่วะ
แต่ร่มรื่นมากเลย อ้าว
วันนี้เอาไพ่มาเปล่า
เอามา
พอเห็นหน้าผมเอาไพ่มาหรือเปล่าถามอย่างเดียวปูต้องถามว่าเอาตังค์มาหรือเปล่า
<laughs> อันนี้เรายังไม่ถึงห้องนะครับให้พาชมวิวตามรอบๆห้องก่อน วิวสวยมาก ดูห้องเราอยู่นู่น ห้องอยู่นู่นวิวน่าจะดี
พรุ่งนี้ไอ้ร้านตรงเนี้ยหน้าปากทางอ่ะมันเป็นร้านไส้กรอกเยอรมันแล้วแบบ
มันมีร้านไส้กรอก
อ๋อ
วิวโคตรสวย
อะไรไว้ให้แล้วไง
ฝรั่ง
นี่เรามาถึงห้องแล้วนะครับห้องเราอยู่ข้างบนสุด
เพื่อเปิดแอร์ไง ใช่ไหม
โอ้
เสียบ
ดูมองย้อนกลับไปที่เราขึ้นมา รถเราจอดข้างล่างโน่น มาตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับวันนี้เราจะพักที่โรงแรมนะครับ
The Location
The Location นะครับที่สวนผึ้งนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องให้ดูไปเพื่อนรีวิวห้องหน่อย
ห้องเหรอห้องของเราก็เป็นสองห้องนอนชื่อว่าไลล่านะคะ
ครับ
นี่ก็เป็น
อันนี้ก็
โรงแรม
living
เป็น
ก็จะอยู่บนเทือกเขา หิมาลายันซึ่งเรามาหาได้ที่ตามป่าอเมซอนไปเรื่อยปะ
โอเคครับนี่ก็เป็นที่นั่งเล่น นะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำ จะมีห้องน้ำรวมนะฮะ ห้องน้ำรวมก็สะอาดสะอาด ลงมา เข้ามาดูห้องนอน อันนี้ห้องนอนที่หนึ่งนะฮะก็ ประมาณนี้แล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีทีวี ดูวิวหน่อยว่ามีวิวอะไรมั่งจะมองเห็นเจดีย์ นู่น นะครับก็จะประมาณนี้ มาดูห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สองก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็เตียงประมาณ6 ฟุตนะฮะมีตู้เสื้อผ้ามีทีวีเหมือนกัน วิวตรงระเบียงก็ จะเห็นทางที่เราขึ้นมานะครับ ดูทางก็มาแคบมากเลย <laughs> นี่เราจะมากินกาแฟนะครับเลยจากโรงแรมเรามานิดหนึ่งก็ร้านกาแฟร้านนี้นะ ดู ร้านกาแฟ
เอายัง
เอาอะไรถือเอามัทฉะไหม
ไม่เป็นไรก็เนี่ยแหละเอาเนี่ยพริกทอดเนี่ยกับแก้ม
อันนี้ห้องน้ำนะครับ
ขนมคอนเฟก กินบราวนี่กับ
ไม่สั่งอะไรก่อนเนาะ
เออเนาะอย่าไปกินเลยกาแฟเวลานี้ จะสั่งให้
<laughs> สั่งอะไรนะ
เบียร์ ดูเวลาด้วยดูเวลา
<laughs> ร้านเขาขายกาแฟ
เอาเหรอไม่มีเหรอ
ยังไง เฮ้ย เดี๋ยวหล่นนะ ถ้าใครอยากได้ธรรมชาติวิวแบบนี้ก็ ต้องมาสวนผึ้งนะครับ